สองนัดจังๆฮอแตก โอ้ เหลือไม่ได้การแล้วไง อยู่โน่น นี่นี่นี่โอ้โอ้ชัดเลยชัดเลย ชัดเลยลูกพี่ตีหนึ่ง รอรอรอ มาแล้ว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  รอเลยรอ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 
Deployed. Trap deployed.
ดักรอเลยอ่ะ ยิงเรียกยิงเรียก ทำไมผมว่าเขานั้นจะต้องมาชั้นใต้ดินอ่ะ ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
Airdrop incoming. Revived flight will arrive in 1 minute.
ไม่กล้าลงมา มันรู้ชะตากรรมตัวเองเวลาลงมา
Airdrop has been delivered.
รอรอ เออแตก เออ <laughs> หมด
โอ้โหลูกซองยิงไกลเกิน
ที่ เฮ้ยผมยิงหลังพี่เลยนะไม่ไกลนะ
<laughs> เก่งครับเก่งครับสุดยอด
ขอบคุณครับพี่ชาย
ครับ